สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาปลูก ดอกไม้นะคะ ดอกคุณนายตื่นสายเพาะไว้ เพาะใส่ขวดไว้นะคะ ปลูกไว้ข้างบ้านสวนนะคะ ถอนมาปลูกใหม่เลยนะคะ ติดง่าย เพิ่งเพิ่งจะออกรากนะคะ แปลงผักแล้วนะคะ ติดง่ายมากเลยนะคะ ปลูกไม่กี่วันก็งอกรากละ นี่นะคะ รากเพิ่งจะออกแค่นี้นะคะ ดูรากนะคะ อันนี้ปลูกใส่ไอ้นี่นะคะ ถอน ถอนมาปลูกใหม่เลยนะคะ อันนี้ต้นพริกแล้วนะคะ พริกกับมะแข้ง มะเขือพวงนะคะ นี่นะคะ ราก สวยๆนะคะ นี่นะคะ รากต้นไม้เรา ปลูกพริกใส่ด้วยนะคะ ต้นรากพริกเรา รากพริกกับมะเขือพวงนะคะ เพาะใส่ด้วยกัน แล้วก็จะเคลียร์ดินใส่นะคะ ประมาณนี้นะคะ กอบล็อกข้างบ้าน ข้างบ้านสวนนะคะ บ้านสวนเรา แมงลักเรานะ ดูแมงลักผักอีตูเรานะคะ สวยๆ แมงลัก แมงลักเรานะคะ